สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเชฟแม็กนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับ แต่ตอนนี้คือเราเล่นเก่งแล้ว แล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ สเก็ตบอร์ดนะครับ มันจะมีด้าน tail กับ nose นะครับ nose คือข้างหลัง tail คือข้างบนนะครับ มันจะต่างกันตรงที่อ่า tail มันจะอยู่สูงกว่า nose นะครับ nose นะครับจะอยู่ต่ำกว่า tail นะครับ อันนี้คือ tail tail จะอยู่ข้างหลัง nose จะอยู่ข้างหน้านะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราจะต้องเอา nose ไว้ข้างหลังของเรานะครับ แล้วเราก็เอาขาสองข้างของเราครับเหยียบตรงที่มันเป็น nose สองข้างนะครับเหยียบให้ได้อย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะเหยียบได้ได้อย่างนี้อ่ะให้ได้อย่างนี้แล้วก็ลองดูแล้วก็ลองส่ายไปส่ายมาอย่างนี้นะครับนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราถนัดข้างไหนสมมติว่าถนัดข้างขวา แล้วก็เอาขวานำหน้าอย่างนี้นะครับ บางคนเขาอาจจะเอาซ้ายนำหน้า เพราะว่าขวามันไถแรงกว่านะครับ แล้วบางคนถนัดก็คือเอาขวามาเป็นเสาหลักเพื่อไม่ให้มันล้มนะแล้วแล้วแต่คนเล่นนะครับ วิธีการถ่ายก็คือถ่ายแล้วก็เอาถ่ายแล้วครับ แล้วก็เอาเท้าข้างหลังเนี่ยเอาไว้ตรงน็อตนะครับทำเป็นตัวรูปทีนะครับทำเป็นรูปทีแล้วก็ถ่ายนับหนึ่งถึงสามในใจแล้วก็ค่อยถ่ายอีกนะครับแล้วหลังจากที่เราถ่ายได้แล้วเราก็จะลองทำเป็นรัวบวกอันนี้เราก็จะลองกดหน้ากดหลังดูกดหน้าก็คือเอ็มข้างหน้ากดหน้ากดหลังค่ะเพื่อให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดหน้ามันจะเลี้ยวซ้าย กดหลังมันจะเลี้ยวขวานะครับมาลองดูนะครับอ่ะนี่แล้วก็กดหน้าอะไรครับใหม่ใหม่หลังจากที่เราถ่ายแล้วเร็วเราก็จะทำการถ่ายแล้วก็บิดบิดอันนี้มาหากันนะครับ เข้ามาหากันบิดขาแค่นี้แล้วบิดมาหากันแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เปิดแล้วค่อยถ่ายได้บิดแล้วก็ถ่ายไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆจนคล่องนะครับ